ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Bighome Channel เช่นเคย คลิปนี้จะเป็นการเปิดตัวเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ผมจะเลิกทำ YouTube ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับคลิปนี้เนี่ยผมพูดจริงๆ แล้วก็เลิกจริงๆด้วย แต่ผมเนี่ยไม่ได้เลิกแบบกลายเป็นช่องตำนานอะไรพวกนี้นะครับคนดูผมเนี่ยแค่เลิกทำ YouTube ไปแค่ช่วงขนาดเท่านั้นนะครับ ทุกคนใจเย็นใจเย็น ผมเนี่ยไม่ได้เลิกแบบเลิกแค่ทีเดียวโอเค ก็คลิปนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูให้จบนะครับ เพราะผมเนี่ยจะพูดถึงเกี่ยวกับว่าทำไมผมถึงเลิกทำและทำไมถึงสารพัดอย่างอ่ะซึ่งผมเนี่ยจะมาแบ่งเป็น4หัวข้อดังนี้นะครับ ว่าทำไมผมถึงได้เลิก มันก็มีเหตุผลนั่นแหละ คือมันไม่ใช่แบบไม่มีเหตุผลมาอย่างแรกเลย 1ทำไมผมถึงได้เลิกทำ YouTube เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะไปฝึกวาดรูปคนดู แล้วก็ฝึกทำแอนิเมชันแบบเก๋ๆอนิเมะอะไรพวกนั้นอ่ะดาบฆาตอสูรน่ะซึ่งมันเป็นความฝันของผมนะครับคนดูสิ่งที่ผมจะทำต่อไปเนี้ยผมเนี่ยก็จะใช้เวลาส่วนเนี้ยขออนุญาตไปฝึกสักแป๊บเดียวนะครับสักระยะหนึ่งแล้วผมก็อาจจะมากลับมาใหม่นะครับไม่ช้าก็เร็วแล้วก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ผมถึงได้เลิกทำ YouTube ก็คือผมเนี่ยไม่เหมาะกับเป็น ผมเนี่ยไม่เหมาะกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์นะครับถามว่าทำไมเหรอครับเพราะว่าคุณดูคอนเทนต์ผมดิคอนเทนต์ช่วงเนี้ยผมเนี่ยค่อนข้าง cringe มากเลยคุณดูคลิปล่าสุดดิคลิปคุกกี้คัท choco chip นะครับแต่รีวิวคุกกี้ชั้น choco chip เพียงแค่ 2% เท่านั้นโอ้ว้าวคลิปนี้มีอะไรน่าดึงดูดเหรอครับก็มีแค่การตัดต่อกับการวาดปกคลิปนี่แหละที่มันน่าดึงดูดอะแต่เนื้อหาคลิปเนี่ยคือ cringe มาก cringe สุดๆผมเนี่ยก็เลยคิดกับตัวเองว่าหรือว่ากูไม่เหมาะกับเป็นอินฟลูเอนเซอร์วะเพราะว่าผมทำมา2ปีแล้วเนี่ยคลิปเนี่ยมันค่อนข้างไปทางสายฮามากกว่าช่วงหลังๆวันนี้คือคลิปคุกกี้รันมันไม่มีคือกูตันแล้วกูหมดคอนเทนต์แล้วไม่มีอะไรทำแล้วคลิปมันเลยออกมาดูแบบแปลกๆเว้ยคนดูถึงคุณภาพคลิปมันจะดีก็เถอะคำถามนะครับคนดูที่หลายคนถามมากันเยอะมากก็คือทำไมถึงไม่ทำคลิปอัปเดตคุกกี้รันนะครับคนดูหรือว่าจะเป็นแบบตัดต่อน้อยๆแบบเน้นเนื้อหาคลิปอะไรพวกเนี้ยคือบางคนก็พูดมาบอกว่าแนะนำให้ทำอย่างนี้ ซึ่งผมก็ขอพูดไว้อย่างหนึ่งนะครับคือผมเนี่ยไม่ใช่ทำคลิปแบบแนวสายทำแต้มอยู่แล้วก็ใครที่ดูช่องผมมาก็น่าจะรู้กันดี นะคือผมจะมานั่งรีวิวว่าเอ้ยคุกกี้มัชเมลโล่นะครับสามารถทำแต้มได้100ล้านล้านล้านแต้มนะครับเมื่อคู่กับสมบัติก็ประมาณนี้แหละคือผมไม่ถนัดนะคนดูถ้าอยากจะดูประเภทนี้ไปดูช่องซันนี่หลิวนะครับซันนี่หลิวเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูเลยนี่ บางคนบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องตัดเยอะก็ได้นะครับพี่เพราะว่าผมเอาแค่เนื้อหาคือ ก็ผมเป็นพวกแบบนิสัยแบบว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบงานเผาสักเท่าไหร่นะครับผมชอบงานอะไรที่มันแบบประณีตสวยๆคือถ้ากูพอใจอ่ะกูก็อย่างนั้นอ่ะถ้ากูพอใจกับผลงานตัวเองอ่ะกูก็จะมาลงเว้ยแต่ถ้ากูไม่พอใจกับผลงานตัวเองกูลบคลิปนั้นทิ้งเลยนะเอาตรงๆคือที่คลิปออกมาช้าเนี่ยเพราะว่าผมลบคลิปส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าบางคลิปเนี่ยผมเนี่ยไม่พอใจกับการตัดต่อของตัวเองมากผมก็ลบคลิปนั้นออกไปเลยซึ่งผมรู้นะครับว่าทำคลิปแบบสายทำแต้มหรือว่าทำคลิปแบบเน้นเนื้อหาสอนนู่นสอนเนี่ยผมรู้นะครับว่ามันได้ยอดวิวเยอะแต่ว่ากู ไม่ได้หวังยอดวิวผมไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นนะครับผมหวังที่ผลงานของตัวเอง นะผมหวังที่ผลงานของตัวเองผมเนี่ยอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆแล้วผมเนี่ยทำ YouTube มา2ปีแล้วด้วยไม่ต้องมาเข็นผมเนี่ยให้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเลยนะและอย่างที่2ก็คือผมเนี่ยจะหายไปนานเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยผมไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าผมเนี่ยจะหายไปนานเท่าไหร่แต่ว่าผมเนี่ยประมาณการได้ก็คือเร็วสุดเนี่ยน่าจะ3เดือนและช้าสุดเนี่ยไม่เกิน1ปีอันเนี้ยสัญญาไว้เลยสัญญาไว้ก็ที่ผมเนี่ยจะหายไปสักระยะหนึ่งก็อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือผมเนี่ยจะไปฝึกทำนู่นทำนี่วาดรูปทำแอนิเมชันแล้วก็ ช่วงระหว่างที่ผมหายไปเนี่ย ผมเนี่ยจะหายแบบหายสาบสูญกลายเป็นช่องตำนานไปเลยไหมคำตอบก็คือไม่นะครับคนดูผมเนี่ยจะต้องฝึกวาดรูปกับฝึกทำแอนิเมชันอยู่ไงผมเนี่ยจะคอยโชว์ผลงานตัวเองไว้ใน Facebook นะครับก็ไปติดตามผมได้ใน Much Kawaii นะครับนี่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะไปติดตามกันด้วยแล้วก็สามารถอยากจะมาคุยกับผมเนี่ยก็สามารถคุยได้ที่กลุ่ม Discord เลยนะครับผมกลุ่ม Discord ก็ใต้คลิปเหมือนกันนะมาคุยกันได้ผมจะคอยโชว์ผลงานไว้2แพลตฟอร์มนี้ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันละคนดูเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะต้องกลับมาใหม่อยู่ดีโอเคอ่ะและอย่างที่3การกลับมาครั้งใหม่ตอนที่ผมกลับมาแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ได้ทำคลิปแบบเดิมอีกแล้วนะที่แบบเล่นเกมทำคลิปคุกกี้รันเล่นเกม ตะโกนอะไรพวกเนี้ยไม่ทำแล้วผมเนี่ยจะมาทำอีกแนวหนึ่งแทนก็คือการ์ตูนคุกกี้รันแอนิเมชันแบบสวยๆเลยนะครับที่ไม่ใช่ช่องเดิมนะครับไม่ใช่ช่อง Bighome Channel แล้วแต่เป็นช่องใหม่ก็คือช่อง Bighome Noob นั่นเองเย้ ไอ ไอ้พัมจะมีบทบาทแล้วคนดู แล้วก็ผมขอเปิดตัว Bighome Season 3 แบบไม่เป็นทางการนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เริ่มลงมือการทำแอนิเมชันก็ยังไม่เริ่มแล้วกันซีซั่น3อ้าวแล้วบางคนอาจจะถามว่าเอ้ยพี่ซีซั่น1กับซีซั่น2หายไปไหนอ่ะฮะมาได้ไงผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ย ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากคือหลายคนไม่รู้เนี่ยคือไม่แปลกเลยเพราะผมไม่ได้พูดเลยไงเดี๋ยวผมก็จะบอกเดี๋ยวนี้แหละว่าซีซั่น1กับซีซั่น2เนี่ยผมทำอะไรมาบ้างนะและถ้าอยากรู้ว่าคลิปนั้นเนี่ยมันอยู่ซีซั่นไหนนะครับก็สามารถไปดูในที่ playlist ได้เลยนะครับผมได้แยกหมวดหมู่เอาไว้แล้วว่าคลิปนั้นมันอยู่ซีซั่นไหนซีซั่น1เนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าการเก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำ YouTube อะคนดูคือว่าจะเห็นได้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมทำ YouTube ได้กระโปกกระโหลกกะลามากซึ่งเอาตรงก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับคนดูผมไม่ได้เลิกทำ YouTube เหมือนกับช่องคนอื่นที่โดนกระแสดราม่าอะไรปุ๊บแม่งเลิกทำ YouTube เลยอันนี้ผมพยายามอดทนตัวเองแบบอดกั้น เวลาใครด่ามาเนี่ยกูก็อาจจะด่ากลับหรือไม่ก็เมินเลยไม่สนใจ หรืออาจจะบล็อกทิ้งอะไรพวกนี้ตลอด2ปี <laughs> ตลอด2ปีรู้ไหมคนดูผมโดนด่ามาเยอะแค่ไหนแล้วก็ซีซั่น2เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์การวาดรูปและการตัดต่อเพิ่มเติมคือมันไม่ได้ต่างอะไรกับซีซั่น1มากแต่ซีซั่น1เนี่ยมันจะเป็นแบบเน้นเรื่องการควบคุมแบบว่าการทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยควบคุมเวลาควบคุมคนดูควบคุมคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยตอนนั้นยังไม่ถนัดไงแต่ว่าซีซั่น2ตอนนี้ถนัดแล้วก็เลยอยากจะไปฝึกเน้นพวกการตัดต่อการเป็น editor YouTuber เอ้ยยูทูบเบอร์ไม่ใช่เน้นพวกการตัดต่อการวาดรูปอะไรพวกนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนแรกๆเนี่ย การวาดรูปผมแม่งห่วยแตกมากจำได้ไหมคนดูที่ผมทำช่อง Bighome Pro เนี่ยไอที่ผมทำคลิปเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคุกกี้รสจอมโจรซึ่งไอคลิปนั้นอ่ะ คุณเห็นปกคลิปไหมว่าคุกกี้จอมโจรหัวแม่งใหญ่ชี้เป่งเลย ตอน กูอยากจะไป ตบหัวตัวเองมากเลยอ่ะและแถมอะไรนิดๆหน่อยๆนะคือระหว่างการเก็บเกี่ยววาดรูปเนี่ยผมได้เปลี่ยนลายเส้นคุกกี้รันมานักต่อนักแล้วซึ่งลายเส้นตอนเนี้ยผมเนี่ยถูกใจมากที่สุดแล้วและคิดว่าจะไม่เปลี่ยนอีกแล้วด้วยเป็นลายเส้นที่ดูสะอาดตาเป็นเส้นเล็กคมแล้วก็ตาเล็กกว่าต้นฉบับนิดหน่อยโอ้ลายเส้นก่อนหน้านั้นนี่คือแบบ มันก็ใช้ได้แต่ว่ายังไม่ค่อยชอบแล้วก็การตัดต่อเพิ่มเติมเนี่ยผมเนี่ยได้เปลี่ยนการตัดต่อของตัวเองมานักต่อนักแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคือโอ้โหทำคลิปที่อะไรเนี่ยแม่งก็ผมก็แค่เปลี่ยนโปรแกรมตัดต่อเฉยๆนะคือเมื่อก่อนเนี่ยผมตัดต่อใน Vegas Pro เว้ยแล้วทีเนี้ย คืออยากจะตัดต่อเก่งขึ้นก็เลยเปลี่ยนไปเป็น Premiere Pro Premiere Pro เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ดีกว่า Vegas Pro 10 เท่านะครับคนดูถ้าอยากจะเริ่มต้นตัดต่อเนี่ยแนะนำให้เริ่มที่ Vegas Pro ก่อน แต่เพราะว่า Premiere Pro เนี่ยมันค่อนข้างยากจริงๆคนดู Premiere Pro เนี่ยยากมากๆเริ่มตัวที่ Vegas Pro ก่อนนะครับ ฝนก็จะตกแล้วอ่ะคนดูอ่ะแล้วซีซั่น3เนี่ยก็ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วที่ผมพูดไปข้างต้นก็คือซีซั่น3เนี่ยจะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำแอนิเมชันนะครับตอนนี้กำลังฝึกทำอยู่นะฝึกวาดรูปเอาล่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเนี่ย จะยังทำคลิปคอนเทนต์แบบเดิมอยู่ไหม อ่ะอย่างที่บอกไปข้อที่3ก็คือผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบเดิมอีกแล้วซึ่ง Bighome Channel เนี่ยจะเป็นช่องเกี่ยวกับเป็นพวก community เล่นเกมอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมเนี่ยไม่ทำแล้วนะครับถ้าผมกลับมาอีกทีเนี่ย เว้นแต่ว่าผมเนี่ยจะมีงบมากพอที่จะจ้างคนตัดต่อมาทำอะไรพวกนี้ ตอนนี้คือผมไม่มีแบบทีมงานตัดต่อเลยนะครับคือผมทำเองอะไร 100% หมดเลยผมเนี่ยไม่ค่อยยังไงมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับถ้าถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะคือถ้าผมทำแอนิเมชันปุ๊บไม่มีเวลาหรอกนะที่จะมาอัดคลิปเกมตัดต่อคลิปอะไรพวกนี้ก็ต้องจ้างคนอื่นมานะครับคนดูส่วนช่อง Bighome Pro ก็คล้ายๆกันเลยช่องที่หลายๆคนรอคอยผมเคยบอกไปในคลิปล่าสุดที่ทำไมผมถึงเลิกทำช่อง Bighome Pro นะครับผมเคยบอกไว้ว่าผมเนี่ยถ้าผมอยากจะกลับมาเนี่ยผมอาจจะทำสอนวาดรูปคุกกี้รันใช่ไหมหรือว่าผมจะทำคลิปอัปเดตเกมไอคลิปสอนวาดรูปคุกกี้รันเนี่ยผมเนี่ยอาจจะทำให้นะเพราะผมทำแบบพวกแอนิเมชันด้วยผมอาจจะช่วยสอนให้แต่พวกอัปเดตเกมอะไรแบบเนี้ยผม อาจจะไม่ทำนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาทำเลยคนดูเห็นใจด้วย นะก็ผมจะพูดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็หวังว่าคนดูที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็จะรอติดตามผลงานของผมนะครับแล้วหวังว่า เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมตลอดมานะครับจนตอนนี้ผมมีผู้ติดตามอยู่ 10,000 Subscribe ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอ่ะกูขอบคุณหลายรอบแล้ว ก็พอนะอยากคุยด้วยก็เข้า Discord มาพูดอีกทีหรือถ้าอยากจะติดตามก็ไปติดตามที่ Facebook Much Kawaii นะครับลิงก์อยู่ข้างล่าง แม่งค้างอีก <laughs> จอค้างโอเค พอสลายตัว